หญิงวัยกลางคนสะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นกลางดึก ทั้งที่เธอจำได้ว่าไม่มีใครโทรมาหานานแล้ว มือสั่นๆหยิบหูฟังขึ้นแนบหู แม่ หนูคิดถึงจังเลย เสียงลูกสาวดังชัดเจน ราวกับยังมีชีวิตอยู่ น้ำตาเธอเอ่อทันที แต่หัวใจกลับบีบรัด เพราะลูกคนนั้นจากไปในอุบัติเหตุหลายปีแล้ว เธอพยายามกลั้นเสียงสะอื้น ถามกลับไปทั้งน้ำตา หนูอยู่ที่ไหนลูก ทำไมโทรมาได้ ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะกลายเป็นเสียงลมหายใจทีๆ เหมือนมีใครอยู่ใกล้ๆหูเธอเกินไป เสียงนั้นแปลเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องยาวดังจนหูอื้อ ราวกับกำลังทะลุออกมาจากสายไฟ เธอรีบกระชากหูฟังออก ใจเต้นแรงจนแทบขาด แต่เสียงกรีดร้องนั้นยังดังก้องอยู่ในห้อง ไม่ได้มาจากโทรศัพท์อีกต่อไป หญิงชรานั่งทรุดลงกับพื้น มือกุมอกหอบหายใจแรงๆ ขณะที่สายตาเหลือบไปเห็นโทรศัพท์บ้าน หน้าจอเรืองหมายเลขที่ไม่ควรมีอยู่จริง